Believe the time is ours forever.
ผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมโยกังนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai นะฮะ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ 39 แล้วนะครับผมเปิดวันศุกร์ที่ 6 กันยายนนี้ช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับ พร้อมด้วยกิจกรรมแชร์รับ 1 ล้านตำลึงนะครับรุ่นรับ 150 point แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ กิจกรรมรับไอเทมเหล็กม่วง 30 ชิ้นนะฮะมูลค่า 1,000 point นะครับระยะเวลาในการแลกไอเทมนะฮะวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับเป็นกิจกรรมที่โคตรโหดเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่นะครับผมมี 1 เกมที่น่าเล่นนะครับมีอาชีพอัปเกรดทั้งหมด 9 อาชีพเลยนะครับอาชีพ basic พื้นฐานก็จะเป็นนักดาบมือกระหมี่มือทวน นักธนู หมอ นักฆ่า นักสาบนะครับแล้วก็อาชีพที่อัปเกรดมาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นนักมวย แล้วก็มีนักพิณนั่นเองนะครับนี่เป็นไงโคตรแจ่มนะครับเกมกลางสามารถเลือกเล่นเพศชายหญิงได้ด้วยนะครับเนี่ยเพศชายหญิงได้สามารถเลือกเล่นสายธรรมะหรือว่าอาธรรมก็ได้นั่นเองนะครับพอเราเล่นไปสู่หน้าตัวเกมนะครับกับแผนที่เมืองหิมะในฤดูในเกมนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นฤดูฝนตกนะครับ <laughs> ฝนตกหนักหน่วงมากนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อาจจะเจอน้ำท่วมนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เก็บเวลไวมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์นะครับมี XP คูณ100 ด้วยเลเวลตัน 129 เลยในเซิร์ฟนี้คลาส5นะครับแล้วก็แจก VIP 8 ด้วย แล้วก็ monster ต่างๆเนี่ย drop เป็นพวกตำลึงโกต่างๆ แบบไม่ผูกมัด drop จาก monster ด้วย ส่วนของจะแจกฟรีครั้งแรกนะครับเด้งเข้ามาในตัวนะครับนี่จะแจกฟรีพาหะรถเครื่องไม้ฟรีเริ่มต้นเลยนะครับพาหะรถเครื่องไม้นะครับเป็นไอเทมสำคัญทำให้เราขับเคลื่อนทำ quest ภารกิจเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาดูของแฟชั่นเขาก็จะแจกฟรีให้เราเพิ่มเติมด้วยนะครับมีอาวุธหุ้มของแฟชั่นฟรีนะครับมีสัตว์เลี้ยงราเห็ด3ชั้นฟรีด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกของอัปเกรดตัวละครเบื้องต้นชุดแฟชั่นจะแจกมาให้เราฟรีเช่นกันเช็คได้ที่ choice ผ้าคลุมรูปหลักนะครับอันนี้เขาก็จะแจกให้เราฟรีสามารถแต่งตัวนะครับ buff ค่าพลังลบสวยหล่อเท่ได้เลยนะครับเนี่ยอาวุธแฟชั่นชุดแฟชั่นนะครับของเกรดตัวหยกซีคูณไอเทม EXP คูณจะแจกมาให้เราฟรีนะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai นะครับถือว่าแจกครบเครื่องสำหรับลูกเล่นเซิร์ฟเวอร์สไตล์แบบนี้นะครับผมชอบอย่างหนึ่งคือเก็บเวลไว เก็บเวลไวมันทำให้เราเล่นไวขึ้นนะครับเนี่ยเก็บเวลแบบแป๊บเดียวเลเวล6แล้วนะครับข้ามส่วนของ skill ต่างๆ เปิด skill ตอนนี้3 skill แล้วนะครับ2 skill แล้วนี่3 skill เรียบร้อยนะครับสามารถบอทตั้งแต่เกิดมาเริ่มต้นได้เลย เอกลักษณ์โดดเด่นของอาชีพนี้นะครับธนูนะฮะเน้นโจมตีระยะไกลแล้วก็รุนแรงนะครับนี่ครับตอนนี้ผมเลเวล9แล้วแป๊บเดียวนะทุกคนเลเวล9แล้วนะครับของ drop พวก monster ต่างๆนะครับเป็นพวกตำลึงกับโกต่างๆนะครับเนี่ยเปิดฟังก์ชันอาวุธส้มเรียบร้อยนะไวจริง <laughs> เลเวล10แป๊บเดียวนะโอ้ฟาร์มมันอะของ drop เยอะด้วยนะครับส่วนกิจกรรมเพิ่มเติมในเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นกิจกรรมลงชื่อโบนัสนะครับสามารถได้รับของอัปเกรดตัวละครตำลึงต่างๆนะครับหลายๆฟังก์ชันเลยของอัปเกรดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมรางวัลยืนออนไลน์นะครับมีสูงสุด 120 นาทีได้รับเป็นดอกกุหลาบน่องไก่ต่างๆนะครับกิจกรรมยืนฟรีทุกวันนะครับเป็นน่องไก่นะไว้สำหรับลง dungeon ต่างๆนะครับแล้วก็กิจกรรมเติมเงินครั้งแรกได้รับฉายาไทยแลนด์นะครับหยก C คูณ item EXP คูณนะครับของอัปเกรดหินวิญญาณแหวนแล้วก็บัตรสิทธิ์โยคะต่างๆของอัปเกรดต่างๆนะครับกิจกรรมสุ่มก็มีด้วยนะครับกิจกรรมตอบแทนผู้เล่น level up รับไปเลยได้รับตำลึง 10,000 นะครับจิตเหี่ยวแล้วก็ของอัปเกรดกล่องนะครับชดเชยต่างๆนะครับสูงสุดเนี่ยเป็น quest ภารกิจตัวนี้ได้รับถึงเลเวล66 เลย จะได้รับของตอบแทนสะสมแน่นอนนะครับมีกิจกรรมแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับมีสถานฝึกฝนบังคับตลาดทศกัณฐ์ล่มมี arena 1 vs 1 ด้วยนะครับกิจกรรมแลกสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงก็มีตัวอัปเกรดใหม่ๆให้เราแลกสะสมโดยใช้ไอเทมตุ๊กตาคริสต์มาสในการแลกนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนไอเทมต่างๆที่เราไม่ได้ใช้อยากจะสับเปลี่ยนได้นะกิจกรรม drop แลกไอเทมนะครับก็มีด้วยนะครับเนี่ยสามารถ drop แลกไอเทมตำลึงของอัปเกรดเดี๋ยวนะมี drop แลกโอ้โหตำลึง 10,000 เลยเหรอ โหต่อไปเป็น choice แลกไอเทม rare นะครับถ้วยยูกังนะทุกคนแลกเป็นพวกหลายๆฟังก์ชันรูปลักษณ์นะครับนี่ฮะแลกได้เลยโอ้ เยอะมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหอะไรบ้างเนี่ย โคตระนะครับแลกฟังก์ชันจิตอาวุธเทพนะทุกคนนี่ฮะ จิตอาวุธเทพมีเยอะขนาดนี้เชียว โห ตัวนี้ก็แลกได้โดยใช้เป็นตุ๊กตาคริสต์มาสจำนวน 2 ชิ้นนะครับต่อไปกิจกรรมแลกอุปกรณ์ขั้น 120 นะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้อุปกรณ์มีสูงสุด 120 เลยนะครับสามารถมาแลกได้ใน choice โบนัสนะครับต่อไปเป็นกิจกรรมแจกฟรีมูลค่า 1,000 point นะครับโดยใช้ไอเทมเหล็กม่วงในการแลกนะครับเป็นไงกิจกรรมนี้โคตรสุดอย่าลืมไปแชร์ด้วยนะครับกิจกรรมนี้ห้ามพลาดบอกเลยต่อไปเป็นแป้งโฉมพาหะนะครับเดี๋ยวนะ แป้งโฉมเป็นโยเกิร์ตได้ด้วยเหรอ <laughs> จิตไฟมารนะครับเป็นฟังก์ชันแปลงโฉมนะหรือว่าแปลงร่างนั่นเองสามารถแลกได้โดยไอเทมหยกม่วงนะครับต่อไปเป็นกิจกรรมแลกท่าไม่ตายนะครับแลกรับพาหะขับเคลื่อนนะครับนี่เป็นพาหะนะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้นบวกบับค่าพลังด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแลก skin จิตนะครับต่อไปเป็นแลกชุดแฟชั่นนะครับแลกเศษอาวุธเทพนะครับแลกสร้อยคอเลเวล 98 ก็มีให้เราเลือกแลกด้วยเลขโปรไฟล์นะครับแลกกิจกรรมแลกของทำอุปกรณ์แลกเสือตำลึงแลกรับแหวนนะครับนะฮะแหวน 96 แลกทำฟังก์ชันอาวุธลับ เป็นฟังก์ชันอัปเกรดมาใหม่นะครับต่อไปก็เป็นแลกพวกรองเท้าเลเวล 102 นะครับนี่คือกิจกรรมสำคัญนะกิจกรรมโบนัสส่วนรวมอีเวนต์ต่างๆอยู่ในนี้เลยนะครับต่อไปเป็นกิจกรรม top up เติมเงินครับใครได้เป็นสายเติมเงินนะจะได้รับ 50 point บัตรเลือดเดือดคุ้มสุดๆเลยกิจกรรมนี้ต่อไปเป็นบัตรเดือนนะครับได้รับเป็นพวกทองแท่งนะครับนี่ตำลึงนะฮะยันอัพเลเวลขั้นกลางครับเติมเงินครั้งแรกนะครับได้รับเป็นอันนี้เรารีวิวไปแล้วเติมเงินสะสม2นะครับได้รับเป็นของแลกซะส่วนใหญ่เลยเป็นของแลก VIP นะครับเนี่ยเป็นพวกตุ๊กตาคริสต์มาสหยกม่วงนะครับถ้วยยูกังนะครับเติมเงินสะสม2เช่นกันได้รับเป็นของอัปเกรดกับของแลกส่วนเติมเงินทุกวันได้รับเป็นของแลกซะส่วนใหญ่เลยนะครับถ้าเติมเงินครบเนี่ยวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ 6 ได้รับเป็นเลยตุ๊กตาคริสต์มาสเอาไปแลกของ rare ได้ ครับหยกม่วงนะครับนาฬิกาทรายนะครับนี่คือรายละเอียดโดยรวมทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ถือว่าครบเครื่องนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเวลง่ายนะครับฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเป็น patch ใหม่ด้วย นะครับแล้วก็มีอาวุธอัปเกรดถึงขั้น 120 หรือว่าเลเวล 120 เลย นะครับส่วนใครชื่นชอบลูกเล่นสไตล์นี้ในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai อีกหนึ่งเกมเก็บเวลที่ตำนานนะครับน่าเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับ S ที่ 39 แล้วลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอเช่นเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนท้ายคลิปวิดีโอนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในchannel ผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ